สัตว์ประหลาดยักษ์
ใหญ่ไหม น่ะ ใหญ่อะเอาไปไหนเยอะ
นิ่งนะ
เอานะหนึ่งสองเพราะว่าการปล่อยชีวิตชีวิตไทยผมเราก็จะมีความสุขนะเนี่ยนะ
ได้เกียรติรำคาญโดยมาก
วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะอยากจะมาโชว์ปลาดุกยักษ์ตัวเท่าขานะครับผมเมื่อเช้านี้ผมมาดูโง่แล้วครับว่ามีตัวอะไรเข้าหรือเปล่านะแล้วผมมาเจอเจ้าสัตว์ประหลาดนี่เข้าผมเดี๋ยวมาเอาขึ้นกันนะบอกเลยฮะให้ตื่นเต้นกันแน่นอนนะผมเอาทีมงานลงฮะ
เอาใครทีมงานทีมงาน
ทีมงานไหนวะ
ลง
ทีมงานไป โอ้ย
ทุกคนลุ้นกันแล้วใช่ไหมครับว่าใหญ่ขนาดไหนอย่าหาว่าโม้ฮะที่บอกว่าใหญ่เท่าขาเนี่ย
วันนั้นเลยเหรอ
อะไร
ปลอดภัยที่สุดตรงนี้
จุดเดิมฮะตรงนี้ น้ำไม่เปลี่ยนสีเลยข้างๆ นะเป็นไร
แชมป์ไม่ไม่เคยลงมั่งเลยนะเราอะ
มันต้องรอคลิป
ไม่เคยลงเลยนะ แต่เราจำช่อง
มีทีมงานไว้ทำไมอ่ะนะ
ใช่
เฮ้ย
ดู
เฮ้ย
อนาคอนด้ายักษ์
เฮ้ยเมื่อกี้แวบ
เอาอะ
ตัวอะไรวะเนี่ย
รอออกมาดูใกล้
ตัวอะไรวะเนี่ยทุกคน มันตัวอะไรน่ะเห็นไหม
ดูครับผมสัตว์ประหลาดยักษ์
ใหญ่ไหม น่ะ ใหญ่อะเอาไปไหนเยอะไปปล่อยวัดเหรอ
ฮะ
เขาใหญ่จัด
อุ้ย
นี่คุณไงอ่ะ
โอ้มาคู่นี่หว่าไอ้โกกตวง อ่ะพี่แชมป์
เอาแล้วตื่นเต้นอยากเห็นตัวเป็น
ใหญ่
ดูดิ
ๆโอ้ไม่เกิดโอ้
มามามาสองตัวทุกคนดู มากันเป็นคู่นะ
ดุกเลยวะเนี่ยรัสเซียเหรอ
อนาคอนด้า
โอ้ใหญ่กว่าขาจริงดูเทียบขาดิ
วุดลอง
เล็กไปเลยอ่ะขาใบเตยไม่เล็กไปเลยอ่ะ
อืม
นี่ก็ใหญ่
เลยปล่อยวัด
แต่นี่ใหญ่มาก
เดี๋ยวตัวใหญ่ไปชั่งกันดีกว่าฮะว่ากิโลนะ
ไม่รู้เหมือนกันนะลุงได้โดนปิงกัดเปล่า
ปิง
นั่นไงปิง
ไซส์พอกันเลยทั้งสองตัวนี้ไอตัวอีกตัวหนึ่งมันเล็กกว่านิดนึง
อืม
เหมือนเล่นเกมอะไรเลยไม่รู้
อือหือทุกคน เออ
อะไรก็
พอดีเลยนะ วันนี้วันที่สิบห้าเมษายนพอดีนะทุกคน
อ่าฮะ
เป็นวันสงกรานต์พอดีเลยวันพระด้วย
อื ม
เราถือโอกาสนี้เอาปลาดุกไปปล่อยก็ดีเหมือนกันนะ
อุ้ย
ฮะ
สายบุญก็มาเว้ย
ใส่บุญก็มา
ถือเปล่านะทุกคน
สายบุญก็มาเว้ย ตัวนี้
หัวสิ อือหื
หัวที่เท่ามือนะ
ปลาอะไรอ่ะ
อ
อันนี้โกกฮะติดมาด้วย
ปลาดุกปลาดุก
ประวาน
ใช่ปลาวาฬอนาคอนด้า
ไปงั้นเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปปล่อยนะคะเราจะไปชั่งกิโลก่อนดีกว่านะ
ฮะ เออเนาะเออความคิดดี
ว่าได้กี่โล
เนื่องจากปลาตัวใหญ่อะทุกคนนะแค่นี้ไม่น่าพอนะผมเราจะใส่อันนี้เข้าไปนะแต่ว่าเราต้องชั่งก่อนนะว่ากี่กิโลนะเราจะได้ตัดออกกี่ขีดนะ
โอ้โหสี่ขีด
สี่ขีดใช่ไหม
สี่อะไรอ่ะ แปดขีด
แปดขีดโอ้
ไหน
เออ
แค่นี้แปดขีดอยู่เนี่ย
โอเคมาเดี๋ยวเราจะตัดออกแปดขีดนะมาเอาตัวใหญ่ของเราอยู่ไหน
อืมตื่นเต้น
ดูฮะ
เท่าไหร่เนาะ เท่าไหร่เนาะ
ดูฮะเต็มฮะ
อันนี้ จานเราใส่ไม่ได้เลยความใหญ่
ดูฮะ
อ่ะเอาแบบนิ่งๆเลยนะ นิ่งๆเลยนะ
เอานะหนึ่งสองสาม อุ้ย
สามโลครึ่ง
สามสามโลครึ่งอะ
จะต้องออกแปดขีด
แปดขีดใช่ไหม
สามจุดห้าลบแปด
เฮ้ยแชมป์ชายเท่าไหร่วะ
ฮะ
สองโลกว่าเกือบสาม
สองโลแปดอ่ะ
สองโลแปดใจเย็นใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นใจเย็นไปครับเดี๋ยวผมจะไปปล่อยวัดกันนะฮะทำบุญนะครับผม ถือว่าเป็นความคิดที่ดีนะแม่นะแม่ก็คิดที่ดีได้นะเนี่ย
เฮ้ย ที่ที่ผ่านมาไม่ดีเลยเหรอ
ฮะ ครับผมตอนนี้ผมก็มาถึงวัดแล้วนะฮะเป็นหลังวัดนะผมเราจะมาปล่อยเขานะฮะเมื่อกี้ผมก็ขอให้เขานะครับผมอยู่อย่างสุขสบายนะครับไม่ไปโดนเบ็ดโดนโง่อีกนะครับผมแล้วเพื่อนๆแล้วผมวันสงกรานต์นี้ครับเพื่อนๆได้ทำบุญอะไรกันบ้างนะก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับผมผมเนี่ยฮะโชคดีฮะได้มาปล่อยปลาดุกครับผม ดูกระชังเราสิครับยังงอเลยฮะความใหญ่ของปลาฮะเพราะว่าการปล่อยชีวิตชีวิตเขาผมเราก็จะมีความสุขนะเนี่ยนะ นี่ครับผม
ว่าก็เด็กตกน้ำอ่ะ
ตัวมาตัวเบลเลอร์ทุกคนนะตุ้มตุ้มมาแล้วเมื่อกี้ ผมก็รู้สึกสบายใจขึ้นมาแล้วครับว่าเขาปลอดภัยนะวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับเอาไว้พบใหม่คลิปหน้านะขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขในวันสงกรานต์นะครับผม เราทำบุญโดยการปล่อยปลาเสร็จแล้วนะแล้วก็มากินเป็ดต่อนะครับผม
เรือของไอ้เป็ดธรรมชาตินะใครกินได้เป็ดในน้ำ
อ่าเป็ดเรือเนี่ย
เป็ดเรือหายากนะ
<laughs> เลิกกันหมด
ตัว
เป็ดบางมดนะ
เป็นบางมด
โอ้ยก่อนนั้นขายดีเนี่ย สวนส้มไง นี่
เป็ดครับผม
ก่อนนั้นแข่งเธอนะ
รับปากเลยฮะแม่เลี้ยงครับผมสบายผมแล้วฮะ
อ่า
ขายครั้งเดียวหมดเจ็ดแปดสิบตัวนะโหนั่นเหลือเป็ดเยอะๆนะ
แล้วแล้วไงเรือนี่ไปขายป่ะ
ขายหัวเบื่อ
อ่า
ขาย มา ได้เกียรติรำคาญโดยมาก
เก้าไปที่ขาย
ที่ขายก็เหลือผมเนี่ยแล้วก็เหลืออีกลำ
นี่ครับ โอ้โหทุกคน เป็ดเจ้านี้นี่บอกเลยฮะไปไวแน่นอนฮะดูจากเรือนะผมเป็นเรือเตฟนะ โดดดึงดึงเลยครับผม <laughs> ผมไปดีกว่าไปกินเป็ดก่อนนะผมเจอไปคลิปหน้าไปเลยครับบ๊ายบาย